ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตอนต้นก็ขอแนะนำเหมือนกันทุกเที่ยวและทุกวัน นั่นก็คือว่าก่อนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะภาวนาและพิจารณา เริ่มต้นทีเดียวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้ใคร่ครวญวิปัสสนาญาณเบื้องต้นเสียก่อน ก่อนที่ภาวนาและรวมลมหายใจเข้าออกนะ วิปัสสนาญาณเบื้องต้นก็คือใช้ปัญญารู้ไตรลักษณ์ ที่เรียกว่าที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ พิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดมาในโลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกมันเป็นอนิจจังไม่มีความเที่ยง เราจะดูคนก็ดีดูสัตว์ก็ตามวัตถุธาตุก็ตาม คนก็ไม่เที่ยงสัตว์ก็ไม่เที่ยงวัตถุธาตุต่างๆก็ไม่เที่ยง สำหรับคนกับสัตว์มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และความเปลี่ยนแปลงจากเด็กเล็กก็มาเป็นเด็กใหญ่ นี่มันไม่เที่ยง จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว จากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มาเป็นคน วัยกลางคน จากวัยกลางคนก็มาเป็นคนแก่ จากคนแก่ก็เป็นคนตาย และในขณะที่ทรงชีวิตอยู่อาการทางร่างกายก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่าจะมีความสมบูรณ์แบบตลอดไปประเดี๋ยวก็มีการป่วยไข้ไม่สบายบ้าง หนาวเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างหิวเกินไปบ้าง เพราะความไม่เที่ยงอย่างนี้ก็เป็นทุกข์ แต่ความไม่เที่ยงมีอยู่ถ้าเรายึดยังยึดว่าร่างกายมันจะเที่ยงมันจะทรงตัว แต่ความไม่เที่ยงมีขึ้นทุกเวทนาเกิดขึ้นมันก็เกิดทุกข์ โลกนี้นอกจากจะไม่เที่ยงและเต็มอาการของความทุกข์ การมีชีวิตอยู่ในโลกต้องประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงเราก็เป็นทุกข์ ในเมื่อเราทุกข์ไม่อยากให้มันไม่เที่ยงแต่มันก็มันก็ไม่เที่ยงของมันตามปกติ ในที่สุดมันก็เป็นอนัตตา ร่างกายเราทนุถนอมขนาดไหนก็ตามมันก็ต้องตาย สัตว์เราจะทนุถนอมแบบไหนสัตว์เลี้ยงมันก็ต้องตาย วัตถุธาตุต่างๆในที่สุดมันก็พังเหมือนกันหมด รวมความว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นของไม่ดี สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนิพพาน เราจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมก็มีการจุติเมื่อหมดบุญวาสนาบารมี จุดที่ดีจริงๆก็คือนิพพานเราต้องการพระนิพพาน ตอนนี้อาการปณิพานเขาทำกันยังไง ตามหลักเกณฑ์ในพุทธศาสนาบุญมีสามอย่างคือทานามัยศีลมัยภาวนามัย บุญสำเร็จในการให้ทานการให้ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภเราต้องมี เป็นพื้นฐานใหญ่ การรักษาศีลเป็นการกำจัดโทสะความโกรธเราต้องมี การเจริญภาวนาให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเราต้องมี รวมความว่าเราต้องการนิพพานก็ต้องหนึ่งมีทานสองมีศีลสามมีการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาถือว่าเป็นอันดับสูงสุดของบุญในพุทธศาสนา แต่เวลานี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนกำลังตั้งใจเจริญภาวนา การเจริญภาวนาครั้งแรกก่อนที่จะภาวนา ขอทุกคนเคารพในศีลก่อน ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ศีลมันตกบกตกบกพร่อง อย่างนี้การภาวนาไม่เกิดผล ต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ ฌานสมาบัติจึงเกิด ทีนี้การบกพร่องของศีลย่อมมีบ้างเป็นของธรรมดาของแต่ละบุคคล ถ้าเวลาอยู่บ้านก่อนที่จะภาวนาถึงภาวนาก็ให้สมาทานศีลก่อนเป็นการยับยั้ง ถ้าเรามีความรู้สึกว่าจิตของเรามีศีลอารมณ์จะเป็นสุข ในเมื่ออารมณ์เป็นสุขสมาธิมันก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดจิตมีความเยือกเย็นปัญญาก็เกิดตอนนี้วิธีปฏิบัติ ให้มีความเคารพในศีลอันดับแรก กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดที่ยังรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก รู้ลมหายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นเวลานั้นเชื่อมีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าไม่ใช่อารมณ์สงัดจนท่านไม่รู้เรื่องภายนอกนั่นเป็นฌานสี่ คือไม่มีความจำเป็น ให้ถือว่าขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตก็ยังคิดเรื่องอื่นอยู่บ้างจิตยังคิดได้ อย่างนี้เป็นสมาธิเบื้องต้นที่เรียกว่าอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน แค่นี้พอแล้ว ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าภาวนาตาม สมมติว่าภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ในขณะที่ภาวนาอยู่ก็เป็นของธรรมดาทั้งๆที่เราตั้งใจจะมาควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัว แต่ว่าสภาพของจิตมีสภาพดิ้นรน มันก็ต้องดิ้นไปสู่หาอารมณ์ภายนอกบ้าง แล้วก็เผลอจะคำภาวนาบ้างเผลอจะลมหายใจเข้าออกบ้าง ไปคิดเรื่องราวอื่นเข้ามาแทรกอันนี้เป็นของธรรมดา ถ้ารู้สึกตัวเข้ามาก็หันกลับจับใหม่ จับลมหายใจเข้าใจออกจับภาวนาใหม่เริ่มต้นก็มีแค่นี้นะ ตอนนี้ก็มาว่ากันถึงเบื้องสุดท้ายปลายสุดคือความเป็นพระอริยเจ้า วันนี้ก็จะไม่พูดเรื่องของพระโสดาบัน จะพูดเรื่องอย่างต่ำกับพระอนาคามีดีไหมดีไม่ดีดีดีไม่ดีฉันก็พูด นะ <laughs> เรื่องต่ำจริงๆก็เป็นพระอนาคามีแต่ว่า จะไม่แนะนำในลีลาการปฏิบัติจะนำพระสูตรมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้นำการนี้วิธีปฏิบัติโดยตรงมาพูดหลับกันแน่ ในพระธรรมบทเดี๋ยวก่อนมีตำรามาไหมมีเขียนมาสองสามตัว ท่านบอกว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน พระเชตวันสวนเจ้าเชตอันนี้เป็นเมืองพาราณสี เวลานั้นปรากฏว่ามีพระประมาณหกสิบรูป เข้าไปศึกษากรรมฐานจากพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าทรงแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นยันอรหันต์ เรียนเดียวๆนะ นะ คือว่ายันตั้งแต่เบื้องต้นยันพระอรหันต์เนี่ยเรียนกันเดียวๆไม่ยาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนนะท่านสอนตามวาสนาบารมีของคน ก่อนจะสอนท่านดูก่อนว่าบุคคลคนนี้บุญบารมีด้านไหนมีหนักด้านไหนท่านสอนด้านนั้น ไม่เหมือนกับพวกเราสอนกันสอนแบบเดา พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นถึงอรหันต์จบ พระผู้นั้นก็ลาพระพุทธเจ้าไป ไปที่ตำบลตำบลหนึ่งเป็นป่า เขาเรียกว่ามาติคามาติกคาม มาที่บ้านมาติกคามนี่เป็นบ้านที่ติดกับภูเขา ในในข้างบ้านที่ติดภูเขาในที่นั้นก็เข้าไป เมื่อเข้าไปแล้วเจ้าของหมู่บ้านก็นิมนต์พระทั้งหกสิบองค์ให้ฉันภัตตาหาร เมื่อพระฉันภัตตาหารเสร็จ ก็มีแม่บ้านชื่อมาติกะไดโอ้ชื่ออร่อยนะ เจ้าของบ้านชื่อมาติกะได ดีไม่เป็นมาติคือนะ ถ้าใครบันไดพอขึ้นได้นะ บ้านชื่อมาติกะไดแม่บ้านจริงๆชื่อมาติกะมาตา เมื่อท่านมาติกะมาตาเห็นว่าพระฉันเสร็จจึงเข้าไปกราบและถามว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดจะไปไหนเจ้าค่ะ พระก็บอกว่าอาตมาจะไปหาที่สบายเพื่อเจริญพระกรรมฐาน โยมมาติมาติกะมาดาก็บอกถามว่าถ้าพระคุณเจ้าจะอยู่แถวนี้จะดีไหมฉันจะนิมนต์ จะขอถวายภัตตาหารตลอดเวลาสามเดือนที่จำพรรษาอยู่ แล้วก็จะขอปฏิบัติในพระในพระไตรสรณาคมด้วยในศีลแปดคือหรือว่าอุโบสถศีลด้วย คือหมายความว่าจะสมาทานศีลแปดคืออุโบสถศีลตลอดสามเดือนเหมือนกัน ได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรียกไตรสรณาคม พระก็ปรึกษากันคิดว่าถ้าเราอาศัยที่นี้ ได้อาหารจากหมู่บ้านนี้เราก็จะมีความสุขจากอาหารก็ยอมรับ เมื่อยอมรับเสร็จบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็กลับที่อยู่พระก็นั่งประชุมอยู่ที่นั่น พระทั้งหมดก็ปรึกษากัน ว่าการมาของเราเนี่ยเรามาเพื่อเป็นการตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร เพื่อการอยู่การเกิดทันสมัยพระเจ้าเป็นของยาก เวลานี้นรกทั้งแปดขุมเปิดประตูรับเราอยู่ ถ้าเราเป็นผู้ประมาทตายจากคราวนี้อาจจะไปนรกก็ได้ ฉะนั้นตับแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเราทั้งหมดจะไม่อยู่ที่เดียวกัน จะแยกสถานที่ปฏิบัติเลือกเอาในป่าใครจะเอาตรงไหน ใครเหมาะตรงไหนนั่งตรงนั้น แต่เราจะพบกันมีสองเวลาคือหนึ่งเวลาฉันภัตตาหาร แล้วก็ตอนเย็นเวลาทำวัดสวดมนต์อาบน้ำทำวัดสวดมนต์เสร็จ เราจะพบกันสองเวลา แต่ว่าถ้ามีพระองค์ใดองค์หนึ่งป่วยไข้ไม่สบาย ก็ขอมาให้มาที่ตรงนี้แล้วตีระฆังขึ้นพวกเราทั้งหมดจะเข้ามาเพื่อปฏิบัติพยาบาล เมื่อตกลงกันตามนั้นแล้วพระต่างองค์ต่างก็เข้าที่ปฏิบัติ ตามอัธยาศัยมาวันหนึ่งตอนบ่ายไม่ใช่เวลาพระจะเข้ามาประชุมกันไม่ใช่เย็น โยมมาติกะขามาตาเนี่ยคนเนี้ย ท่านก็ให้คนใช้ นำเภสัชคือนมบ้างเนยบ้างน้ำอ้อยบ้างน้ำตาลบ้าง เพื่อจะมาถวายพระ ครั้นมาถึงที่ประชุมที่เราเรียกว่าศาลา เวลานี้เราเรียกว่าศาลา ก็มองไม่เห็นพระสักองค์ ก็คิดว่าพระผู้เป็นเจ้าไปไหนกันหมดก็ดีถามคนที่เขาอยู่ที่นั่น คนที่อยู่ที่นั่นก็บอกว่าบรรดาพระทั้งหลาย จะอยู่ที่ประจำปฏิบัติ แต่ว่าจะมาที่ตรงนี้ก็หนึ่งเวลาฉันภัตตาหาร สองเวลาเย็นสงน้ำแล้วก็ทำวัดร่วมกันหลังจากนั้นต่างคนต่างแยกกันไป ถ้ามีบุคคลใดคนหนึ่งต้องการพบให้ตีระฆังขึ้น เมื่อเคาะระฆังยินเสียงระฆังและพระจะมาประชุมพร้อมกัน โยมก็เลยสั่งคนใช้ให้ตีระฆัง พอตีระฆังเสร็จพระก็ต่างองค์ต่างมาเดินทางไม่รวมกัน เพราะต่างคนต่างอยู่ โยมมาติกะมาตาก็มีความรู้สึกว่าพระบุตรของเราน่ากลัวจะทะเลาะกันซะแล้ว ไม่เดินรวมกันเพราะวันก่อนมาพร้อมกันใช่ไหมมามาจากพระพุทธเจ้า วันนี้ต่างคนต่างมาจากป่าทวนอาทิตย์ทางไม่ร่วมกัน เมื่อพระมาเสร็จก็ถามว่าพระคุณเจ้าทะเลาะกันหรือจึงมาไม่พร้อมกัน พระก็บอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันญาติโยมก็ถามว่าเมื่อวันก่อนที่มาเห็นมาพร้อมกันแต่วันนี้ต่างคนต่างมาคิดว่าทะเลาะกัน พระก็บอกว่าแต่มามาเพื่อปฏิบัติกรรมฐานเพื่อเป็นการตัดกิเลส แต่ว่าการอยู่ร่วมกันเป็นของไม่ดีต่างคนต่างอยู่มีอารมณ์สงัด โยมก็ถามว่าการเจริญกรรมฐานเขาทำยังไง พระก็บอกว่าที่พระเจ้าทรงสอนมาให้สอนเจริญกรรมฐาน ในอาการสามสิบสอง ให้พิจารณาการสามสิบสองมีผมผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น ร่างกายทั้งร่างกายทั้งหมดมีตับไตไส้ปอดเราเรียกว่าอาการสามสิบสอง ให้พิจารณาการสามสิบสองว่าเป็นมีสภาพสกปรกโสโครกไม่มีการทรงตัว ว่ามีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าพิจารณาว่ามีอาการสกปรกโสโครกในแปลสุปกรรมฐาน ถ้ารู้อาการสามสิบสองนี่เป็นนี่คือเป็นกายคตานุสติเป็นสมถภาวนาทั้งคู่ ถ้ารู้การเกิดขึ้นนั้นดับไปนี่เป็นวิปัสสนาภาวนาให้ทำพร้อมกัน เห็นว่าร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดรวมสรุปแล้วทั้งร่างกาย มีแต่ความสกปรกโสโครกทั้งไม่มีการทรงตัว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีดามสลายตัวเป็นในที่สุด เราไม่ควรจะยึดถือร่างกายเป็นสรณะเป็นที่พึ่งต่อไป เพราะยังไงไงร่างกายก็ไม่ทรงอยู่ได้ในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันเราต้องหาที่พึ่งคือนิพพาน เมื่อพระแนะนำแบบแบบนี้โดยย่อโยมก็จำหลังจากนั้นโยมก็สมาทานอุโบสถศีล เมื่อสมาทานอุโบสถศีลแล้วก็ศึกษากรรมฐานอาการฐานที่สองจากพระ พระก็แนะนำให้ตามสมควร เมื่อพระฉันอาหารเสร็จคำว่าอาหารในที่นี้หมายถึงเภสัชในตอนเย็นเนยนมเป็นต้นนะ พระก็กลับเข้าที่ปฏิบัติกรรมฐานโยมก็ปฏิบัติตาม เพียงแค่สองสามวัน ปรากฏว่าโยมได้พระอนาคามีเออปริชาติเองทำมากี่วันแล้วล่ะ อย่าลืมว่าอาการสามสิบสองเนี่ย กายคตานุสติเป็นพื้นฐานตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป ตั้งแต่พระอนาคามีถึงอรหันต์ เมื่อโยมได้พระอนาคามีพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณและก็อภิญญาสมาบัติได้พร้อมกันหมดใช่ไหม ได้พระอนาคามีด้วยปฏิสัมภิทาญาณจะเข้าในตอนต้นเมื่อพระอนาคาเป็นพระอนาคามี ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณยังไม่เข้า เมื่อได้พระอนาคามีก็ได้ปฏิสัมภิทาญาณมีความฉลาดในธรรม แล้วก็ได้ปัญญาสมาบัติ เมื่อได้ปัญญาสมาบัติเพราะมีสมิทายานแล้ว โยมก็ใคร่ครวญ ว่าพระบุตรของเราทุกองค์ที่มาจำพรรษาหกสิบองค์เวลานี้ มีจิตบริสุทธิ์เป็นฌานสมาบัติให้เป็นพระอริยเจ้าหรือยัง ก็ทราบด้วยกำลังจิตไปสมิทายานและปัญญา ว่าเวลานี้พระทั้งหมดยังไม่มีสมาธิทรงตัว ยังไม่ได้ฌานโลกี โยมก็มาพิจารณาว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะอาศัยอะไรเป็นเหตุ ที่อยู่ยังไม่สบายพอหรือ ก็ทราบจากอารมณ์ของจิตว่าที่อยู่สบายพอแล้ว และบริการที่สองคนเป็นที่สบายได้ยัง ก็ทราบว่าคนที่สนับสนุนสบายพอแล้ว ก็พิจารณาต่อไปอาหารเป็นที่สบายไหม ก็ทราบโดยกำลังใจของปริสมิทายานและอภิญญา ว่าอาหารยังไม่เป็นที่สบายของพระทั้งหมด ฉะนั้นโยมจึงสั่งบริวารทั้งหมดทาส ทำกับข้าวหลายอย่างที่มีรสเลิศ ทำหลายๆอย่างที่สมมติว่าพระอาจจะต้องการใครต้องการอะไรก็เลือกเอา เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ววันเป็นเวลาในเพลก็ให้คนใช้ ถือไปที่นั่นที่ประชุมพระ แล้วก็ตีระฆัง พระก็เข้ามาประชุมกันเป็นเวลาเพลพอดี ญาติโยมก็เลยบอกว่าขอพระคุณเจ้าเลือกกับข้าวตามอัธยาศัย พระก็เลือกกับข้าวตามอัธยาศัยเป็นที่พอใจของพระ ต่อมาวันต่อมาปรากฏพระบางองค์อยากจะฉันอะไร มีความรู้สึกนึกว่าวันพรุ่งนี้ถ้าเราได้ข้าวต้มก็จะดีแล้วถ้าได้ข้าวสวยก็ตาม ได้แกงได้กลับเป็นก็ตามอะไรก็ตาม โยมก็จะทำอย่างนั้นไปทุกวัน ตามที่พระนึก ก็รวมความว่าหลังจากนั้นมา เมื่อพระมีอาหารเป็นที่สบายแล้วก็ปรากฏว่าไม่กี่วันนักพระทั้งหมดเป็นพระอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน นี่ความจริงเรื่องอาหารก็มีความสำคัญ เมื่อถึงเวลาออกพรรษา พระลาพระเจ้ามาแค่สามเดือน และบอกกับโยมว่าจะอยู่แค่สามเดือน ก็พระทั้งหลายก็ไปลาโยมกลับวัดเอ่อเรียกกลับสัพวิหารไปเฝ้าพระพุทธเจ้า โยมก็เพิ่งอนุญาตต่อต่อมาพระก็ถามว่าโยม โยมรู้ใจคนหรือ โยมก็ไม่ตอบโดยตรงบอกโยมบอกพระที่รู้ใจคนก็มีถมไป ใช่ไหม ที่คนเขารู้จริงก็พูดแบบนี้นะเขาไม่ยอมรับก็เป็นอันว่าพระลาญาติโยมกลับ พอไปถึงพระเจ้าตามระเบียบพระเจ้าก็ถามว่าเธออยู่สุขสบายดีหรือที่อยู่สบายไหมร่างกายดีหรืออาหารบริโภคบิณฑบาตดีหรือ พระก็ตอบว่าดีหมด แต่เมื่อตอนพระพุทธเจ้าถามจบพระก็ตอบว่ามีโยมคนหนึ่ง เมื่อข้าพระเจ้าไปแล้วโยมก็รับรองว่าจะเลี้ยง เราจะรักษาอุโบสถศีลจะเจริญเจริญสมณธรรมคือเจริญกรรมฐาน แล้วต่อมาปรากฏว่ามีความรู้สึกอะไรขึ้น คือมีความต้องการอาหารประเภทไหนเวลานั่งมันก็มีอกแห้งเหมือนกันใช่ไหม อยากจะฉันข้าวต้มรุ่งขึ้นโยมก็ต้มข้าวต้มมา อยากจะทำแกงแบบไหนต้มแบบไหนโยมทำมาตามทุกอย่าง พระพุทธเจ้าก็ยอมรับพระเจ้าบอกว่าโยมผู้หญิงคนนั้นได้พระอนาคามีพร้อมเป็นสมิทายาน ย่อมรู้ใจคนทั้งหมด เมื่อพระผู้นั้น กล่าวทูลพระเจ้าเสร็จพระพุทธเจ้าหมดหมดธุระแล้วก็ลาเข้าที่พักที่อยู่ของตน ต่อมาก็มีพระองค์หนึ่งองค์เดียวนะองค์นี้ เข้ามาลาพระพุทธเจ้าอยากจะไปอยู่ที่นั่น เพราะรู้ว่าโยมสงเคราะห์ดีพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ก็สอนกรรมฐานตั้งแต่ต้นจนยันอรหันต์ ต่อมาเมื่อมาถึงที่นั่นทราบข่าวมาแล้วว่าโยมรู้ใจคนทั้งหมด ท่านมาถึงท่านก็นึกว่าไอ้ศาลาหลังนี้มันสกปรก มันรกรุงรังถ้าพระไปหมดก็ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครทำความสะอาด ศาลาหลังก็ใหญ่เราทำความสะอาดคนเดียวไม่ไหว อยากให้โยมใช้ใครมาช่วยกวาดศาลาเอาแล้วไหมล่ะ หลวงพี่กิเลสมากเอาแบบนั้นนะ โยมนั่งอยู่กับบ้านมีความรู้สึกว่ามีพระมาต้องการให้มีคนกวาดศาลาโยมก็ส่งคนไปกวาดศาลา ต่อมาพระก็นึกต่อไปว่าเวลานี้เราก็หายน้ำอยากจะกินน้ำให้โยมส่งน้ำมาให้ <laughs> โยมก็ให้คนถือน้ำสะอาดไปถวาย อยากจะฉันข้าวอยากฉันแกงฉันกับอะไรก็นึกในใจโยมก็ส่งไปถวายอีก ต่อมาก็นึกต่อไปว่าอยากจะให้โยมถืออาหารมาพร้อมโยมมาเอง โยมก็มาเอง ถืออาหารมาด้วย <coughs> ก็เป็นนั้นว่าท่านรู้ว่าโยมนี่รู้ใจคนจริงเขาก็ถามว่าโยม โยมรู้จักความรู้สึกนึกคิดของคนหรือเขานึกอะไรโยมรู้หรือ โยมก็แต่ตอบแบบก่อน บอกว่าคุณเจ้าเจ้าค่ะพระที่รู้ใจคนมีเยอะไป พระก็บอกว่าอาตมาไม่ได้ถามเรื่องคนอื่นถามเรื่องพระถามว่าโยมเนี่ยรู้ใจคนหรือ โยมก็เลยตอบว่าคนที่เขารู้ใจคนน่ะถมเถไป <laughs> คำว่าพระความจริงก็ไม่ผิดนะโยมเป็นพระอนาคามีนะ พระองค์นั้นก็มานึกในใจว่าเอไม่เป็นเรื่อง เรายังเป็นปุถุชนคนที่หนาแน่นด้วยกิเลส อารมณ์คิดต่างๆที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้น ถ้ามีอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นโยมอาจจะประณามเราก็ได้ เมื่อโยมกลับไปแล้วพระก็หนีกลับสู่วิหาร ไม่สู้ใช่ไหมไม่เก่งจริง พอก็ไปถึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเธอทำไมไม่อยู่แล้วไม่สบายหรือ พระก็ตอบว่าอยู่ไม่ไหว โยมจะรู้ใจทุกอย่างข้าพเจ้านึกอะไรก็ตามไปให้ทำมาทุกอย่างตามที่นึก พระพุทธเจ้าบอกเธอจงอยู่ที่นั่นแหละ พระบอกอยู่ไม่ไหวอารมณ์ใจมันคุมไม่อยู่ พระพุทธเจ้าบอกท่านก็เลยบอกว่าเธอ จะห้ามอะไรสักอย่างได้ไหม ท่านบอกสักอย่างเดียวห้ามได้ถ้าบอกห้ามใจก็แล้วกันนะ <laughs> ใจอย่าคิดถึงอารมณ์ชั่ว มีคนเขารู้อารมณ์เราเป็นของดีเป็นการควบคุมอารมณ์ ในพระพุทธเจ้าสั่งว่าเธอจงกลับไปที่นั่นก็ต้องไปเพราะเป็นคำสั่งใช่ไหม พอมาถึงก็ตั้งท่าต่างๆคุมอารมณ์อย่างแน่วแน่คิดไม่ได้ที่ คิดโลภะความโลภอยากรวยก็ไม่ได้โยมรู้ อยากโกรธก็ไม่ได้โยมรู้อยากหลงก็ไม่ได้โยมก็รู้หมดก็เกรงโยตตำหนิ ก็ควบคุมอารมณ์ใจ เมื่อท่านต้องการอะไรโยมก็ส่งไปให้ต้องการอาหารประเภทไหนก็ตาม ในที่สุดแค่เพียงสองสามวันพระองค์นั้นบรรลุอรหันต์เห็นไหม ในการปฏิบัติกรรมฐานอยู่ที่กลัวนิดๆน่ะดีนะ อ่าใช่นะแต่กลัวมากเกินไปมันบ้า อย่างกลัวผีเนี่ยนะ ยังกลัวผีหน่อยๆนี่ดีคุมใจดี แต่ว่ากลัวเกินไปในทนไม่ไหว นี่ต่อมาก็ขอเล่าให้จบไปเลยนะ ต่อมาก็พระองค์นั้นเมื่อเป็นอรหันต์พร้อมไปสมิทายานเพราะสายโยมเป็นปัจจัย ก็มานึกในใจด้วยกำลังของฌานว่าโยมเนี่ย ในชาติก่อนๆเคยเกื้อกูลเราบ้างไหม ก็ทราบด้วยกำลังของฌานสมาบัติและปัญญา ว่าในชาติก่อนโยมได้เคยเป็นภรรยาเรามาเก้าสิบเก้าชาติ และก็ทั้งเก้าสิบเก้าชาติโยมสั่งประหารชีวิตเราทุกที ฆ่าเราตายหมดเก้าสิบเก้าชาติ ดีไหมโชคดี ก็อาศัยคบกับชายอื่น เมื่อท่านคิดอย่างนี้ก็เกิดพระอรหันต์เนี่ยเกิดความสลดใจคำว่าเสียใจไม่มี เกิดการสลดใจว่าโยมมีใจร้ายมากในชาติก่อนๆเราคิดที่เคยเกื้อกูลเราแต่เป็นไกลๆเป็นเป็นพระเจ้าคาดไป ยอมอยู่ที่บ้านรู้ใจพระ ใช่ไหมนึกไม่ได้ไปสัมพิทายานเนี่ยเว้นไปแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดถ้าไม่ควรพูดเขาไม่พูด ยอมรู้ใจพระก็โยมก็เลยพิจารณาว่า นอกจากเก้าสิบเก้าชาติเราเคยเป็นภรรยาพระองค์นี้มาเปล่า ก็ไปดูถึงชาติที่ร้อยให้อภัยไม่ฆ่า ก็เลยพูดมาจากบ้านพูดจากทางใจบอกท่าน อย่าดูแค่เก้าสิบเก้าชาติดูไปชาติที่ชาติที่ร้อยน่ะ ท่านปลอดจากการถูกฆ่าใช่ไหม พระนั้นก็รู้สึกตัวว่าใช่ชาติที่ร้อยไม่ได้ฆ่า ถ้าอะไรมาพิจารณาว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ เวลานี้เราก็จบกิจในพุทธศาสนาแล้ว การอยู่ต่อไปไม่ได้เกิดประโยชน์ นิพพานดีกว่าเลยตายแง่แก่ นิพพานก็คือตายตายคือนิพพาน ตอนนี้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ญาติโยมพุทธบริษัทฟังก็ถือเป็นพื้นฐาน ว่านอกจากภาวนาและรู้ลมหายใจเข้าออกแล้ว พอเริ่มจิตเป็นสุข ก็มานึกถึงร่างกายคืออาการสามสิบสอง คำว่าอาการสามสิบสองที่เราไปนั่งนับมันใช้เวลานาน <coughs> ก็คิดว่าตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ผมลงมาถึงเบื้องต่ำสุดคือฝ่าเท้า หรือตั้งแต่ต่ำสุดจากฝ่าเท้าคือถึงสูงสุดคือผม ทุกอย่างนี้เต็มไปด้วยความสุขเต็มเป็นไปด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีการทรงตัว แล้วก็ร่างกายทั้งหมดไม่มีการทรงตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการเสื่อมในท่ามกลางมีการแตกสลายในที่สุด ถ้าเรายังมีความหวังเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ประเภทนี้จะมีกับเราตลอด เกิดชาติไหนก็มีความเป็นทุกข์อย่างนี้ทุกข์จากความเป็นเด็ก ทุกข์จากความเป็นหนุ่มเป็นสาวทุกข์จากความความเป็นวัยกลางคนทุกข์จากความเป็นคนแก่ และทุกข์จากความเป็นคนป่วยทุกข์จากการประกอบกิจการงานที่แสนยากในที่สุดความตายก็เข้ามาถึงจะเป็นอย่างนี้ทุกชาติ ดินแดนแห่งใดที่มีความสุขจริง เทวดากับพรหมมีความสุขจริงแต่แต่ว่าสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ดินแดนที่มีความสุขตลอดกาลตลอดสมัยนั่นคือนิพพาน เมื่อเห็นความเกิดขึ้นของร่างกายความเสื่อมของกายความสลายตัวของร่างกาย ก็ตัดสินใจว่าขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มีร่างกายอย่างนี้ เราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ถ้าร่างกายนี้สลายตัวอะไรขึ้นที่ว่าร่างกายที่มีอาการสามสิบสองอย่างนี้ จะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ตาม หรือว่าจะมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเป็นเทวดาก็ตามนางฟ้าก็ตามพรหมก็ตามจะไม่มีในเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็พยายามถวายทานให้ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ พยายามควบคุมศีลให้บริสุทธิ์เป็นปัจจัยระงับโทสะความโกรธ พยายามใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าการเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความหิวเป็นทุกข์ความกระหายเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ทุกข์มาจากไหนทุกข์จะมาจากการเกิดมีร่างกายแบบนี้ ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดมีร่างกายอย่างนี้จะไม่มีกับเราเขาพยายามให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภ พยายามรักษาศีลให้เป็นเขตตัดโทสะความโกรธ พยายามเจริญภาวนาให้เป็นเหตุตัดโมหะความหลง และจิตใจตั้งตรงไว้เพื่อนิพพานถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน การให้ทานสุดแล้วแต่เวลานะ แต่การสมาทานศีลก็ควรจะมีทุกวัน เป็นการเตือนใจตนเอง การเจริญภาวนาก็ควรจะมีทุกวันก่อนจะหลับคิดว่าถ้าเราตายวันนี้คืนนี้เราขอไปนิพพาน ถ้าตื่นมาแล้วคิดว่าวันนี้ถ้าบังเอิญมันตายเราขอไปนิพพานตั้งใจแบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนทุกคนจะไม่พลาดนิพพาน เวลานี้ก็หมดเวลาที่ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน